โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนาะมีกิจกรรมนะครับ ฉลองครบรอบครึ่งปีนะครับ หรือว่า หก เดือนนั่นเองนะ ก็มีเวลาอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ วันนะครับ อ่ะ นะครับ กิจกรรมนี้นะครับ มีตู้อะไรมาบ้างนะ หนึ่งเลยคือตู้มิกะนะครับ นะ ตัวนี้ แต่ว่าไม่มีแบบว่าเป็น step up นะ เวลาสุ่มไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีตัวที่ เออเหมือนกับตอนที่มันมาครั้งแรกเนาะ เวลาเราสุ่มไปร้อยครั้ง อ่า ได้ของคืนมา สุ่มสองร้อยครั้งเนี่ย มันจะได้การันตีตัว อันนี้ไม่มีนะครับ ต่อมาก็คือตัวของโรซ่ามันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ เออมันมาแต่ว่ายังไม่มีตัวของลูลูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอลูลูมาก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับสำหรับคนที่จะอยากจะเล่นทีมในส่วนของตัวทีมมิกะเนาะ อ่ะ ก็เล่นกับตัวของโรซ่ามันได้นะครับ หรือว่าโรสมันเนาะ เออ ผมเรียกว่าโรสมันนะครับ <laughs> จริงๆมันคือโรสคือกุหลาบเนาะ เออ นะครับ อ่ะ โอเค ที่มาพูดถึงเรื่องตู้รับสมัครนะครับ ฉลองรื่นเริงนะครับ อันนี้คือฉลองครบรอบนะครับ ครึ่งปีนะครับ ก็โอ้โห เปิดมาครึ่งปีนะ อืม ตัวละครนะครับ ที่เราสุ่มเนี่ย เราก็จะได้มงกุฎมาเนาะ แล้วก็เอามาแลกเป็นในส่วนของตัวละครตรงนี้ได้นะครับ อืม นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ เดี๋ยวขอลองสุ่มดูก่อนไหม อ่ะ ตัว rate up นะครับ rate up เนี่ย เราเลือกตัวไหนดีนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะ มีอยู่ด้วยกันก็คือตัวเดียว <laughs> คือสกาเลตนะครับ อ่ะ อันนี้คือผมอ่ะ ไม่ได้สุ่มสกาเลตนะครับ ก็จะมีอาฟอสอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีสกาเลตหกดาวแล้วก็เลือกเป็นอาฟอสก็ได้นะ มีแค่สองตัวนี้เนาะที่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกไว้นะครับ แต่ว่าถ้าใครทำดาวหกดาวตันแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เลือกตัวที่เราขาดนะครับ อย่างเช่นในส่วนของตัวเซกิหรือว่าจะเก็บตัวของน้องทาร่าก็ได้นะครับเนาะ หรือว่าตัวไหนที่เพื่อนๆขาดนะ อย่าเลือกตัว Battle Pass นะครับ <laughs> เออ ตัวพวกเนี้ยนะครับ ที่มันเป็น Battle Pass อ่ะ อย่าไปหลงเลือกนะครับ เพราะว่าเราสุ่มตู้ธรรมดาก็มีสิทธิ์ออกในส่วนของตัว Battle Pass เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะ นี่รายละเอียดตรงนี้นะครับ มีตรงนี้นะครับ ตัวไหนที่มันมีในตู้เนี้ยไม่ต้องไปสุ่มครับ เพราะว่าเรามีอยู่แล้วเนาะจากตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะสุ่มให้ดูก่อนแล้วกันนะ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูกันด้วยว่าตู้ครึ่งปีเนี่ย มันจะใช้ในส่วนของตัวลูกแก้วแดงเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้มงกุฎมาเท่าไหร่เนาะ แต่เป็นตู้ที่คุ้มค่านะ ผมว่าเป็นตู้ที่คุ้มค่านะครับ ถ้าใครที่แบบว่าขาดตัวที่เป็นตัวสีปกติเนี่ย แนะนำเลยครับ โอ้ ได้เนเฟตใช่ไหม แต่ว่าตัว Battle Pass เก่าๆเนี่ยก็แล้วแต่ดวงเนาะแล้วแต่ดวงเลยนะครับ ใครดวงดีก็ออกง่ายใครดวงเกลือก็ก็ยากเหมือนกันโอเคอ่ะพอก่อนแค่นี้ มาครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน อ๋อ ใช้หนึ่งพันนะหนึ่งร้อยหนึ่งครั้งนะครับ ถือว่าเหมือนกับ เหมือนกับปกติเลยนะ เหมือนกับสีปกติเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาสกาเลตที่ผมมีมีแล้วใช่ไหมแต่ว่าดาวมันยังน้อยนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะ ในการที่เราเอาไปเล่น พี วี พี นะ ถ้าใครที่แบบว่าทำเจาะเกาะเยอะๆเนี่ย เป็นตัวที่หู ulti ทีเดียวแตกแน่นอนครับ แล้วก็ skill ตีหมู่เขาเนี่ยสองครั้งคือแตกเลยเออคือโกงมากนะ ผมก็จะเลือกน้องนะครับสำหรับตัวของน้องสกาเลตเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าเฮ้ยโอ้พี่แล้วไอ้ตัวที่ผมยังไม่มีเนี่ย อนาคตเนี่ยผมจะเก็บได้ไหมนะครับ ก็คือเรามาเก็บจากตู้นี้นะครับ ตู้ของ Dark Light เนี่ย เดี๋ยวเขาก็น่าจะเพิ่มตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะสำหรับตู้นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวรอกิจกรรมเนี่ยมันก็มีให้เราได้เก็บตามเก็บทีหลังอยู่แล้วนะ อันนี้เราเลือกตัวที่เราใช้งานนะครับ ไปเลยครับสกาเลตนะอ่ะมาดูกันว่าจะออกไวหรือเปล่านะ ผมขอไปกดเพิ่มก่อนแล้วกันเติมแพ็คนี้ปุ๊บถ้าใครเล่นประจำอ่ะแนะนำเติมเป็นรายเดือนนะครับรายเดือนเนี่ยมันจะคุ้มค่ามากๆนะครับ อืมแต่ถ้าใครแบบว่าไม่ค่อยเล่นเนี่ย ก็กดไปเลยครับ ใช้เพชรกดไปเลย อ่าเอาสักประมาณสามสิบครั้ง โอเคสามพันแล้วก็น่าจะประมาณการันตีหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประมาณเจ็ดพันเจ็ดร้อยลูกแก้วแดงเนี่ยนะครับ น่าจะได้กี่ตัวมาดูกัน <coughs> เรทมันน่าจะดีนะผมว่า แมวส้มครับ อีนะ ไม่มาฮะ ครั้งแรก อ่ะ ได้มงกุฎมาสิบนะ เออ ได้มงกุฎมาสิบนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปแลกเนี่ย อ๋อ แสดงว่าถ้าเราจะให้คุ้มนะ สุ่มให้ครบเนี่ยนะครับ กดอันเนี้ยสิบหกครั้งนะครับ เออ ก็เท่ากับว่าหนึ่งหมื่นหกพันใช่ไหม เออ น่าจะใช่ หนึ่งหมื่นหกพัน เราก็จะได้การันตีตัวหนึ่งนะ แต่ว่าต้องให้ได้มาสักหน่อยหนึ่งก่อน โอเค มันกดสิบครั้งก็ร้อยหนึ่งเนาะ เออ ต้องกดร้อยหกสิบครั้งอะ โอ้โห สามครั้ง รอบนี้ต้องมาแล้ว รอบที่สี่ ไป ไม่มาครับ <laughs> เออ รอบที่ห้าไป แต่ถ้าใครนะครับ ที่ไม่ได้อยากจะทำดาวตัวสกาเลตเนี่ย ก็เลือกตัวอื่นก็ได้ ตัวที่เราขาดนะครับ แล้วก็เอามาเก็บสะสมเนาะ อือหือ แล้วสกาเลตหรือเปล่า <laughs> น่าจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่หลุด ไม่หลุด อันนี้คือน้องทิศมาตอนแรก เออ น้องทิศนะครับ นิทานราตรี ขออย่าหลุดเลทแล้วกันเนาะ ตอนแรกเรามีอยู่ เจ็ดพัน นะ เจ็ดพันเจ็ด มาลุ้นกัน โอ้โห อ่า สกาเลตครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ ก็ไม่หลุด rate แต่ก็เข้าลึกเหมือนกัน <laughs> อ่ะ ได้น้องมาละ น้องสกาเลตนะครับ อ่ะ ผมหมดไป หกพัน <laughs> หกสิบ ครั้งได้มาตัวหนึ่ง เออ อันนี้ก็ได้มาหกสิบแล้ว ขาดอีกร้อยหนึ่ง ก็เท่ากับว่าขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกหมื่น ต้องเป็นหนึ่ง ต้องเป็นหมื่นหนึ่งนะ อืม ต้องเป็นหมื่นหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมขอเลือกตัวอื่นไหม อันนี้ผมขาดตัวอะไรไปบ้างเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย อ่ะ เอาทา เอาตัวของสกาเลตสักหน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อว่าจะออก อยากทำหกดาวไง อยากเอาไปลงในส่วนของสกายไง สกายอารีนาเนี่ย สกาเลตถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะ อ่ะ ไป ขอไหม แปดสิบครั้งเนี่ย ไม่มานะ เออ ไป อันนี้ครั้งที่เก้าสิบเลยใช่ไหม โอ้โห เข้าลึกเหมือนกันนะ <laughs> เออ โอเค อันนี้ผมได้มาเก้าสิบแล้ว ขาดอีกแค่ อีกแค่นิดหน่อยเองอะ อืม อันนี้คือหกดาวเลยอะ เดี๋ยวผมจะลองแลกให้ดูนะ ว่า ว่ากี่ดาวเนาะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไป ไปหา ไปหาซื้อก่อน อ่า กิจกรรมนี้ยังไม่หมดใช่ไหม อ่ะ กิจกรรมนี้ยังไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังได้ตรงนี้อีกนะครับ เรา เรามากวาดล้างก่อน ปึ๊บ อันนี้ถือว่าดีนะ มันประหยัดไง เออ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ได้มาเท่าไหร่ละ คือเดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวของเหรียญ โอ้ ขาดอีกหลายแต้มเลย ตัวของเหรียญน้องตัว ตัวที่แล้วอ่ะ มันนับต่อหรือเปล่านะ อันนี้สี่สิบเก้า โอ้ คนละตู้กันนะ ไม่นับต่อนะครับ อืม อันนี้คือตู้ ตู้แยกเลยนะ เออ มันเป็นตู้แยกเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกด มันขาดเท่าไหร่ อืม ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดพัน <laughs> ผมจะต้องมาลงทุนกับตู้นี้เหรอเนี่ย เออ ขาดอีกเจ็ดพัน อ่า อันไหนคุ้มกว่ากัน อันเนี้ย สาม สี่พันห้า อันเนี้ยได้เก้าพัน อันเนี้ยสองสี่หก หกพันได้เก้าพัน อืม ผมว่าอันเนี้ยซื้อเนี้ยสองอัน หรือว่าซื้ออันนี้สองอันดีกว่าไป สามอัน อันเนี้ยห้า ห้าพันเก้าได้เก้าพัน อันเนี้ยหกพันห้าได้เก้าพัน อันนี้น่าจะคุ้มกว่า อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองดูแล้วกันเนาะ อันนี้นะ สามแพ็ค ไป เก้าพัน มา เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ด แปด เก้า อันนี้น่าจะประมาณหมื่นหนึ่งละ เดี๋ยวเราลองแลกให้ดูนะว่า ว่าน้องเนี่ยจะได้เป็นตัวกี่ดาวเนาะ อ่า โอเค เฮ้ย ไม่หลุดนะ อันนี้คือแบบ ไม่มีหลุดเรทเหรอ คือได้เลยนะ ปกติเนี่ยเวลาเราสุ่มใช่ไหม บางครั้งอ่ะ มันจะหลุดมาหนึ่งตัว สุ่มได้หนึ่งตัว สุ่มครั้งต่อไปหลุดอย่างเงี้ย เออ อ่ะ ขาดอีกห้าครั้ง ขอห้าครั้งเนี่ยขอให้ได้ เออ ขอให้ออกก่อน ขอให้ออกก่อน จะออกก่อนหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเราต้อง ถ้าออกก่อนคือดีนะ ห้าครั้งเนี่ย แต่ถ้าเราเล่นการันตีเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่าเศษมันเกินมาไง มงกุฎมันจะเกินมาเราเสียดายเนาะ เอาออกก่อนแล้วกัน โอ้โห <laughs> ออกก่อน คำว่าออกก่อนมีไหมเนี่ย อืม แต่ก็ออกก่อนการันตีอยู่แล้วแหละ แต่ประมาณนั้นแหละ หกสิบครั้ง อืม ครบหรือยัง ห้าสิบแล้ว มา ครั้งนี้ผมว่าน่าจะต้องได้ เดี๋ยวผมจะลองเลือกตัวของเซกินะ อืม เพราะว่าผม ถ้าเป็นหกดาวเนี่ยผมอยากได้เซกิ โอเค <laughs> ก็ถือว่าโอเค ถือว่ารู้งาน เออ ถือว่ารู้มืออยู่นะ อ๋อ แต่ว่าผมว่าน่าจะไม่ได้หกดาวนะ เพราะว่ามันน่าจะได้แค่ แค่ตัวเดียวเนาะ เออ น่าจะได้แค่ตัวเดียวนะครับ มันขึ้นเป็นหกดาวเฉยๆ เหมือนกับตรงเนี้ย เหมือนกับที่เรามาแลกตรงนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยก็ขึ้น ตรงเนี้ยขึ้น เอ้ย ตรงนี้มันขึ้นห้าดาว เออ เดี๋ยวผมลองแลกให้ดูแล้วกัน ว่ามันได้ ได้เป็นตัวมากี่ตัว อ่า ผมขอเลือกเป็นเซกิแล้วกันเนาะ ปึ๊บ
こんにちは。
อ่ะ ได้มาตัวเดียวเนาะ
も何かした方がよろしいですか？
เออ ได้มาตัวเดียว ก็เป็นแมวใหม่ที่ผมยังไม่ได้สุ่มนะ อ่า เซกินะครับ อ่า ได้มาตัวเดียวนะ แล้วก็สกาเลตเราได้มากี่ตัว เราได้มาสามตัวนะ ถือว่าคุ้มไหม ก็ถือว่าได้อยู่นะ มันไม่ มันไม่มีหลุดเรทอะ ถ้าใครจะทำดาวก็คือทำตรงนี้เลย มันแบบ มันได้ตลอดเลยอะเนี่ย มันไม่มีหลุดเลยอะปกติถ้าผมสุ่มตู้สกาเลตนะ โอเคแหละมันออกไวกว่านี้แหละ มันออกประมาณสามสิบสี่สิบครั้งมันก็ออกแล้ว แต่ว่าแปดสิบครั้งเนี่ยเราจะได้ประมาณสองตัว อันนี้เราสุ่มไปหกสิบครั้งได้ตัวหนึ่งเนาะหกสิบครั้งได้ตัวหนึ่งอืม ก็ก็ถือว่าทั้งหมดเราสุ่มไปทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ <coughs> สุ่มจนมาได้มงกุฎมาร้อยหกสิบอ่ะ อืม กดทีละสิบสิบหกครั้งอ่ะ ก็ได้มาสามตัว ก็โอเค เดี๋ยวค่อยๆทำไป มันต้องหกดาวอ่ะหกดาวมันมันจะดีอ่ะ แต่ว่าอันที่จริงก็คือสามดาว พวกนี้ก็เล่นได้ละสามดาวสี่ดาวก็โอเคแล้ว อืม มันก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยว่ากันเรื่อยๆนะสำหรับตัวสกาเลตเนาะ เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็มี rerun นะครับ รอรอเหมือนวิกาอย่างเงี้ยมันก็มี rerun แบบนี้แหละเนาะถ้าใครขาดตัวใดไปแล้วก็รอ rerun ได้นะ โอเคเนาะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับในส่วนของตู้ครึ่งปีนะครับ เลือกตัวไหนดีผมแนะนำว่ามีตัวของสกาเลตนะครับ มีตัวของเซกิแล้วก็อาฟอสนะสามตัวนี้ครับที่เราจะต้องเลือกนะ ส่วนที่เหลือเนี่ย เพื่อนๆขาดตัวอะไรให้เลือกตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นถ้าใครขาดตัวน้องเลนก็เลือกน้องเลนนะครับ ไม่ควรที่จะเลือกตัว Battle Pass อย่างตัวของน้องน้องลินหรือว่าเฟลิเซีย หรือว่าจะเป็นตัวของวิโอลานะครับอ่ะโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็มีโค้ดนะครับ แจกนะฉลองครบรอบครึ่งปีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ผมเนาะโอเคเนาะอย่าลืมไปใส่นะครับจำกัดหนึ่ง ไอ ดี หนึ่งครั้งเท่านั้นนะใส่ได้คนละครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับโค้ดนี้เนาะโอเคเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ